เย็นวันที่ 9 ธันวาคม 2565 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาที นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดการประกวดร้องเพลง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปี 2565 ในงานสักการะพระนางจามเทวี และงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูน ประจำปี 2565 โดยมีนายชาตรี กิตติธนดิต ปลัดจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด นายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ทุกอำเภอ ร่วมกิจกรรมอย่างคึกคัก นายสมชาย แจ่มทวีกุล ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดลำพูน กล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้านกับส่วนราชการจังหวัด อีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนกล้าแสดงออก โดยแต่ละอำเภอจะส่งตัวแทนเข้าประกวดอำเภอละสองคน แบ่งเป็นชายหนึ่งคน และหญิงหนึ่งคน ซึ่งรางวัลที่จะได้รับรวมมูลค่ารวมกว่า 200,000 บาท โดยได้รับการสนับสนุนจากแม่เลี้ยงวันนี ลิทองกุล บริษัท VPN Collection จำกัด และห้างหุ้นส่วนจำกัดสมพลการก่อสร้าง โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร่วมชมและให้กำลังใจแก่ผู้เข้าประกวดอีกด้วย จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน